สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตัดเสื้อทหารหญิงนะคะ ชิ้นส่วนด้านหน้าค่ะ ตรงนี้จะเป็นส่วนด้านหัวไหล่นะคะ จุดคอค่ะ ตรงนี้ส่วนปกค่ะ เป็นปกมน อันนี้ด้านริมสาบค่ะ ไว้เย็บกับสาบ กิ้งตามรอยเลยนะคะ ริมกระดาษเลย แบกระดาษออกมาด้านหนึ่งค่ะ เอาด้านสีไว้ด้านบนนะคะ กิ้งรังดุมค่ะ รังดุมนี้จะกิ้งด้านเดียวนะคะ คือด้านขวาด้านบน รังดุมจะมีสามรูค่ะ เอาไว้สำหรับใส่กระดุม เขาจะใช้แค่สามเม็ดนะคะ เห็นไหมคะ รูกระดุมที่ขีดไว้จะมองไม่ค่อยชัดนะคะ นี่กิ้งรอยไว้ติดกระเป๋าค่ะ ด้านนอก อันนี้คือชิ้นหน้าด้านข้างค่ะ ไว้สำหรับต่อตะเข็บด้านข้างกับชิ้นหลังค่ะ ที่นี่ใช้หินทับนะคะ จะสะดวกกว่าใช้เข็มหมุดค่ะ เตรียมไม้บรรทัดกับชอล์กเลยนะคะ วัดจากริมกระดาษ หนึ่งนิ้วครึ่งค่ะ แล้วก็ขีดลงไปเลย ก็ตัดตามรอยชอล์กเลยนะคะ เผื่อตะเข็บไว้แค่ครึ่งนิ้วนะคะ เอาไว้ต่อกับสาบด้านที่มีกระดุมค่ะ ตัดส่วนเกินออกเลยค่ะ เตรียมกิ้งเลยค่ะ กิ้งด้านในนะคะ ให้สีติดอยู่ด้านในผ้า ทั้งสองด้านด้านใน นี่คือด้านข้างนะคะ แล้วก็กิ้งมาถึงวงแขน ตรงนี้คือส่วนของวงแขน กลับด้านคาร์บอนเลยค่ะ แล้วกิ้งด้านนอก เอาไว้ต่อกับชิ้นหน้าอีกชิ้นหนึ่งค่ะ กิ้งตรงจุดอกไว้ด้วยนะคะ การเคลื่อนค่ะ กิ้งจุดเอวด้วยค่ะ ตรงชายด้วยค่ะ รอยไว้สำหรับติดกระเป๋าค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสื้อชิ้นหน้า เดี๋ยวคลิปต่อไปจะตัดเสื้อชิ้นหลังให้ดูค่ะ กดติดตามเพื่อชมคลิปต่อๆไปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ